สวัสดีค่ะ ไพลีพาเพลินค่ะ <coughs> สวัสดีน้ำมือแรกเนาะค่ะเนาะมากับอากาศ ฝนกำลังจะตกเนาะจ้ะฝนกำลังจะตกปล่อยๆเนาะจ้ะท้องฟ้ามืดอึมครึมเนาะจ้ะเนาะ ท้องฟ้ามืดมื้อนี้6 โมงกว่าๆเนาะค่ะเนาะเฮามา พาพี่น้องมาเบิงว่า ปลูกถั่วดินปลูกข้าวโพดพามาเบิงข้าวโพดเนาะจ้ะเนาะ พาพี่น้องมาเบิงข้าวโพดหวานที่ไพลีปลูกเนาะ ข้าวโพดหวานนี่ไพลีเปิด ปลูกวันที่5มิถุนายนเนาะตัวนี้เนาะ <coughs> ปลูกวันที่5มิถุนายนพี่น้อง วันนี้ก็วันที่14เนาะในประมาณ10มื้อ เนี่ย9มื้อเนาะพี่น้อง นี่จ้า โดนฝนเนาะพี่น้อง ข้าวโพดหวานพันธุ์ซุปเปอร์สวีทเนาะ ใส่รถไถหน่อยหยอดเนาะพี่น้องก็เป็นแถวงามมึงเนี่ย เป็นแถวเนาะจ้ะ พื้นที่บ่ถึงไร่เนาะจ้ะเนาะ ประมาณสัก3งานเนาะไพลีปลูกนี่ รุ่นเดียวเบิดเนาะจ้ะ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเนาะตอนนี้ไพลียังบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะเนาะนี่ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะถ้ามันได้15มื้อหรือ20มื้อก่อนไพลีจังสิใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะนี่มันยังน้อยอยู่เนาะจ้ะเนาะมันใหญ่กว่านี้จักหน่อยซะก่อนเนาะ จังสิใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหวานเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็รองพื้นด้วยขี้หมูเนาะ ขี้หมูมูลหมูเพราะว่าเราเลี้ยงหมูเนาะพี่น้อง เราเลี้ยงหมูเราก็ ใส่มูลหมูเนาะจ้ะเนาะใส่ขี้หมู หมอนี่เป็นจั่งใดบุญนี่บ่เกิด <laughs> จ้ะ เนาะ ทำนี่ก็ถือว่าโอเคเกิดดีอยู่นะคะไคกว่าชุดก่อนที่ไพลีปลูกชุดก่อนมันจะ บ่ค่อยขึ้นเนาะจ้ะน่ะที่ไพลีขุดใส่ถั่วดินพุ่น เห็นบ่ ขุดใส่ถั่วดินเนาะ เอารถไถยกของใหม่ ใส่ถั่วดิน เบิ่งคือสิบ่มีหญ้าเนาะพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งประมาณได้สัก1เดือนเนาะ <laughs> อีกสัก1 เดือนหญ้าเพิ่นก็สิขึ้นเนาะแต่ว่าช่วงนี้บ่มีหญ้าเนาะ คุณพ่อบ้านเพิ่นก็ เอาบักแตงมาปลูกพร้อมพี่น้อง บักแตงหมีเพิ่นว่าแตงหมูหมีแตงสร้างเนาะแตงหมี ใส่เม็ดหลายโพดเนาะพี่น้องมื้อนี้ใส่เป็นซาวพุ่นมึง เกิดดีคักออกมาบดไผลีสิได้ลกออกอยู่เนาะมันทีโพด เพิ่นว่าเพิ่นปลูกรอบ แปลงข้าวโพดนี่เนาะจ้ะเนาะ ปลูกรอบแปลงข้าวโพด ต้นนี้พอดีเนาะต้นนี้ ต้นนี้พอดี สังเกตเบิ่งที่เกิดหน่อยจะใบใหญ่เนาะพี่น้อง ที่เกิดหลายนี่จะใบน้อยๆ หลุมนี้พอดี เฮามาเบิ่งว่า เพิ่นว่าเพิ่นปลูกรอบแปลงเนาะจ้ะเนาะรอบแปลงข้าวโพด ปลูกให้มันเป็นเครือรอบแปลงข้าวโพดเพิ่นว่า ฆ่าหญ้าพร้อมเนาะพี่น้องบ่ให้หญ้าขึ้น ฟ้ากะฮ้องพี่น้อง ฟ้ากะฮ้อง <laughs> มาแล้วฝนมาแล้วเนาะ เอาไปรีพามาเที่ยวยามมื้อแลงเนาะตอนกลางเว็นก็ฮ้อนถ่ายบ่ได้เนาะพี่น้องถ่ายยามมื้อแลงเอาถ่ายทำยามมื้อแลงเนาะจ้ะ หลุมนี้กะที่นี่ เพิ่นจะปลูกรอบแปลงข้าวโพดเนาะจ้ะ หลุ <laughs> มนี้กะที่ ให้มันขึ้นเบิ่งจักหน่อยก็น่าจะหลายๆต้นเฮาจังสิมาลกถิ่มเนาะลกออก ลกออกบ่ให้มันหลายเนาะจ้ะเนาะ เฮาจะลกออก ถ้าย้ายไปปลูกหม้องอื่นได้เฮาก็จะย้ายไปปลูกหม้องอื่นเนาะจ้ะ เนี่ย อันนี้ก็แม่นนี่ ปลูกรอบเพิ่นว่าเพิ่นปลูกรอบเกิดคู่หลุมพี่น้องเอ้ยพุ่น เสียอย่างเดียวคือใส่หลายโพดเนาะจ้ะ แต่ว่าถั่วดินนี่ไผดีว่าพอดีอยู่เอา ข้าวโพดแม่ลืมถั่วดินว่าซ่านเว้าผิดพี่น้อง จะปลูกกันประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะเอามาถ่าเบิงเวลามาลุ้นนำกันเวลามันเป็นต้นใหญ่เป็นเครือเนาะ ข้าวโพดจะที่ต้นใหญ่ แตงก็จะเป็นเครือเนาะพี่น้อง แตงออกเครือเป็นหน่วยปีที่แล้วนี่งามขนาดเลยพี่น้องปีที่แล้ว ปลูกแตงก็ได้กินซุปเนาะจ้ะเนาะ งามจ้ะปีที่แล้ว นี่ก็อีกหลุมหนึ่งเนาะ ข้างกลางกันนี่ไผลี่ก็จะปลูกถั่วดินเนาะจ้ะนี่เหลือซ้ำนี่แหละถั่วดินที่ไผลี่ปลูกยังบ่แล้วเนาะหรือประมาณนี้แต่ว่าฟังที่ข้างหมาเล่นน่ะปลูกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็จะเหลือแต่บ่กี่แถวนี่เนาะจ้ะนี่ เหลือบ่กี่แถว ปลูกติดกันเนาะพี่น้องกับข้าวโพด ถั่วดินข้าวโพดเนาะ เฮาถ้าเบิ่งว่าหม่องใดมันเกิดบ่ดีไพลีก็สิเอามาซ่อมเนาะจ้ะเนาะ เอามาซ่อมอยู่หม่องใดมันเกิดบ่ดีเพราะว่าสิบ่ให้มันว่างเนาะพี่น้องคันมันว่างแล้วหญ้าสิขึ้น หญ้าขึ้นแล้วก็ บ่ไหวอุ๊ยกำลังสิขึ้นก็มีอยู่พี่น้องกำลังสิแทงหน่อขึ้น สงสัยมันลงเลิกเนาะซุมันขึ้นนำหลังนี่ สงสัยลงเลิก กำลังสิขึ้นก็มีอยู่ไพลีคิดว่ามันเพิ่นขึ้นบ่เบิดเนาะก็ กำลังสิเป็นหน่อน้อยๆก็มี นี่จ้ะหน่อน้อยๆ กำลังเป็นหน่อน้อยๆเนาะ เฮามาเบิ่งกันว่าเพิ่นปลูก บักแตงเนาะจ้ะปลูกรอบเลยเนี่ย ที่หม่องเป็นเดินๆไพลีคิดว่ามันบ่เกิด กะมาลุ้นกันเบิ่งถ้าบ่เกิดอีหลีเฮาก็ จำเป็นได้มาซ่อมเนาะจ้ะเนาะ เอาเม็ดมันมาซ่อมใหม่ หรือว่ามันลงเลิกบ่ฮู้กำลังสิขึ้นก็มีอยู่พี่น้อง เพื่อนๆกำลังสิขึ้นก็มีอยู่ หม่องนี้มันว่างเนาะจ้ะนี่ ไพลีว่ามัน บ่เกิดหรือว่าจั่งใดบ่นี่หม่องนี้ นี่ล่ะ ถ้ามันบ่ขึ้นอีหลีเฮาก็จำเป็นได้มาซ่อมเนาะจ้ะเนาะ เอามาซ่อม เอาเม็ดมันเอากับกระจกมาขุดซ่อมเนาะจ้ะเนาะ ขุดซ่อม นั่นก็เป็นต้นกล้วยกล้วยป่าเนาะไพลีกล้วยป่ามาปลูกเนาะจ้ะ เป็นกล้วยป่า ย่างมารอบๆเนาะพี่น้อง นี่ ทางนี้จะบ่ค่อยเห็นขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นบ่เบิดทางนี้ เดี๋ยวไพลีจะได้มาซ่อมแล้ว มาซ่อมซ้ำมันยังบ่ทันได้ต้นใหญ่เนาะจ้ะเนาะเฮาซ่อมเฮาก็ซ่อมซ้ำมันต้นน้อยจังซี่ล่ะ มันจังสิทันกันเนาะถ้าเฮาถ้าต้นใหญ่จังมาซ่อมมันก็บ่ทันกัน นี่ล่ะไพลีพามาย่างเบิ่งเนาะ ปกติก็เหลียวเบิ่งซื่อๆบ่ได้เข้ามาใกล้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮามาปลูกถั่วดินอยู่หม้องนั้นก็ มันใกล้กันก็เหลียวข้ามมา ประเทศนี้มันว่างหลายเนาะพี่น้อง ว่างหลายอยู่บ่ขึ้นหลายอยู่ มันถมเลิกหรือใดบุนี่บ่เห็นขึ้นเนาะช่วงนี้ เฮาจังมาซ่อมเอาเนาะพี่น้องเนาะ ยังเป็นต้นอ่อนต้นน้อยอยู่เนาะจ้ะเนาะ ได้ประมาณ9วันเฮาปลูกวันที่5วันที่5มื้อนี้วันที่14เนาะจ้ะเนาะ มันก็ได้9มื้อ ได้9มื้อ9มื้อซ้ำนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ เรามาลุ้นด้วยกันว่าจะได้กินไหมไพลีสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะได้อาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์3อาทิตย์ไพลีก็สิมาอัปเดตให้เพื่อนๆหมู่ๆเลย มาเบิ่งว่าการทำการเกษตรนี่มันได้ผลผลิตช้าหรือเร็ว เนาะจ้ะ กว่าสิได้ออกมากินออกมาขายเนาะ เกษตรกรปลูกข้าวโพดปลูกถั่วดินกว่าสิได้มาขายให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้กินตามท้องตลาดเนาะว่าใช้เวลาโดนปานใดเนาะจ้ะเนาะ มาลุ้นนำกันเด้อจ้า เดี๋ยวไพลีจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆกำลังเกิดใหม่ก็มีพี่น้องนี่ กำลังขึ้นใหม่ตัวนี้ กำลังแท่งนอขึ้นมาเนาะอุ้ยซุ่มลงเลิกเนาะพี่น้องสงสัยตัวไหนมันลงเลิกเนาะ ดินถมเลิกมันอาจจะขึ้นช้าเนาะ โอ้ยป่ากระห้องพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของไพลีเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ ไพลีก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ